ได้เวลาพระเอกแล้วยูจิลงทัณฑ์สุคุนะใช้ดาบสังหารฟาดฟันใส่สุคุนะลงไปแล้วครับส่วนทางด้านฮิกุรุมะถึงแม้ว่าจะเก่งเทพแค่ไหนก็ตามทีครับแต่ก็ไม่สามารถต้านทานราชาคำสาปสุคุนะได้จริงๆครับโยสวัสดีเยาวรุ่นและนี่คือเสียงจะโปรด KOMNA คลิปนี้ครับเราทำการวิเคราะห์เสริมเพิ่มเติมกันหน่อยครับเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารตอนล่าสุดครับก็เรียกว่ามันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆครับสำหรับการต่อสู้ครับพวกเรานักอาคมต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะจัดการเจ้าลาสบอสสุคุนะตัวนี้ให้ได้ครับโดยในตอนล่าสุดนี้เนี่ยดาบเพชฌฆาตการโจมตีด้วยดาบนี้คาดหวังกันว่าจะสามารถเผด็จศึกและโค่นล้มสุคุนะได้ในตอนล่าสุดนี้ครับกลับกลายเป็นว่าเป็นทางด้านยูจิเนี่ยสามารถทิ่มแทงดาบนี้ลงบนตัวสุคุนะได้แล้วนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ประเด็นตรงนี้กันหน่อยครับช่วงแรกของตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการอวยฮิกุรุมะครับว่าอัจฉริยะอัจฉริยะอัจฉริยะเก่ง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 ครับผมก็คือเรียกว่าอวยมาตั้งแต่ช่วงท้ายของตอนที่แล้วแหละครับว่าโหฮิกุรุมะเนี่ยเรียกว่าเก่งทัดเทียมโกโจซาโตรุอะไรประมาณนั้นเลยครับเนื่องด้วยตัวฮิกุรุมะเนี่ยสามารถขยายอาณาเขตพร้อมๆกับการใช้อาคมได้ครับมันเป็นสิ่งที่แบบ Amazing มากครับผมเป็นสุดยอดเทคนิคการต่อสู้ที่น้อยคนมากๆครับจะสามารถทำแบบนี้ได้ครับเอาเป็นว่าขนาดวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่เก่งจัดๆแล้วก็เชี่ยวชาญในการต่อสู้จริงๆเนี่ยยังทำแบบนี้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปครับอ่ะย้อนไปก่อนหน้านี้ครับในตอนที่โกโจต่อสู้กับพวกวิญญาณคำสาประดับพิเศษพวกวิญญาณคำสาประดับพิเศษเนี่ยมีการขยายอาณาเขตเพื่อที่จะสามารถโจมตีใส่โกโจได้ครับแต่นั่นแหละครับผมพอขยายอาณาเขตวิญญาณคำสาปจะไม่สามารถใช้อาคมต้นกำเนิดได้ครับซึ่งก็จะมีคำอธิบายในการ์ตูนแล้วด้วยนะถ้าเกิดว่าจะใช้อาคมต้นกำเนิดก็จะไม่สามารถขยายอาณาเขตได้ครับคือมันใช้ได้ทีละอย่างเท่านั้นเองครับแต่กลับกลายเป็นว่าฮิกุรุมะคือแบบโหดจัดตึงจัดนะครับผมคือโกงมากครับเป็นนักอาคมได้แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นครับผมสามารถทั้งขยายอาณาเขตเพื่อทำการหักล้างอาคมการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามได้แถมยังใช้อาคมต้นกำเนิดของตัวเองได้เนี่ยเป็นความสามารถที่สุคุนะยอมรับเลยครับว่าโหเจ้านี่เนี่ยมันเก่งจริงแข็งแกร่งจริงครับจนสุคุนะเนี่ยถึงกับเอ่ยชื่อฮิกุรุมะขึ้นมาเลยครับซึ่งการที่สุคุนะจะจดจำชื่อใครหรือเอ่ยชื่อใครในลักษณะนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตัวสุคุนะเนี่ยยอมรับในความสามารถยอมรับในฝีมือคนคนนั้นเหมือนกันนั่นเองครับเราก็จะเห็นว่าฉากต่อสู้ระหว่างฮิกุรุมะกับสุคุนะเนี่ยคือฮิกุรุมะเขาก็พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่นั่นแหละครับแต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วยังไงต้องยอมรับครับว่าฝีมือของสุคุนะคือมันตึงจัดตึงเกินนะครับเพราะสุคุนะเนี่ยก็ใช้ท่าโจมตีสุดรุนแรงครับตัดแขนฮิกุรุมะไปข้างหนึ่งครับเท่านั้นยังไม่พอครับตัดแขนไปอีกข้างหนึ่งด้วยครับผมตัดทิ้งทั้งสองข้างนะโอ้โหเกินนะสุคุนะเองก็มีการปั่นๆแล้วก็เหมือนกับท้าทายฮิกุรุมะนะครับว่าให้ฮิกุรุมะเนี่ยใช้อาคมย้อนกลับเพื่อรักษาตัวเองอะไรประมาณนั้นครับซึ่งฮิกุรุมะเองจริงๆแล้วเนี่ยใช้อาคมย้อนกลับไม่ได้ครับแต่กลับกลายเป็นว่าฮิกุรุมะฮึดครับและตอนนี้เขาสามารถใช้อาคมย้อนกลับเพื่อรักษาแขนของเขาได้แล้วครับ skill เท เทพฮิกุรุมะนี่คือมีครบทุกอย่างเลยครับสุคุนะถูกดึงความสนใจด้วยการที่ถูกล่อโจมตีด้วยท่าเจาะโลหิตครับซึ่งสุคุนะเนี่ยสามารถปัดป้องได้ครับและฮิกุรุมะก็อาศัยจังหวะนี้ครับเอาดาบแทงใส่มือของสุคุนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าสุคุนะมันเหลี่ยมครับผมเพราะว่ามันชิงตัดมือตัวเองทิ้งครับทำให้ฮิกุรุมะเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในการสังหารสุคุนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่เซอร์ไพรส์เลยคือยูจิเนี่ยอ้อมมาด้านหลังสุคุนะและฮิกุรุมะส่งดาบให้กับยูจิยูจิก็คว้าดาบนั้นแหละครับผมเอามาแทงใส่สุคุนะจากด้านหลังครับโอ้โหบอกเลยครับว่าฉากนี้คือโคตรเด็ดครับพูดถึงฮิกุรุมะก่อนครับต้องบอกว่าคือการที่ถูกอวยว่าเหมือนโกโจเก่งทัดเทียมโกโจอะไรแบบนี้เนี่ยเออผมก็เคยแซวๆไปตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วครับว่าอวยกันมาแบบนี้ครับไปเทียบเคียงโกโจซึ่งโกโจก็โดนสุคุนะตบไปอวยแบบนี้เนี่ยเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่าครับก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับผมโดนสุคุนะเล่นงานซะจนเกือบตายเหมือนกันครับและก่อนที่ฮิกุรุมะจะส่งดาบให้กับยูจิเนี่ยก็โดนสุคุนะเล่นงานอย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะเออต้องบอกว่ามันก็สุ่มเสี่ยงต่อความตายอย่างมากเลยนะครับผมถึงแม้ว่าฮิกุรุมะเนี่ยจะสามารถใช้อาคมย้อนกลับในตอนนี้ได้แล้วก็ตามทีนะก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันต่อไปแล้วกันครับว่าในตอนหน้าเนี่ยฮิกุรุมะจะตายไหมครับแต่ถ้าตายก็ไม่แปลกแหละครับผมเพราะมันมีลางบอกเหตุกันมาสักขนาดนี้แล้วนะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วรอดก็ถือว่าโชคดีไปครับส่วนทางด้านยูจิที่เอาดาบทิ่มแทงใส่สุคุนะเนี่ยเหตุการณ์ออกมาแบบนี้ภาพออกมาแบบนี้เนี่ยเป็นการที่ยูจิสามารถฆ่าและเผด็จศึกสุคุนะได้แล้วใช่ไหมครับอันนี้ผมมองว่ามันยังไม่สามารถพูดได้กันถึงขนาดนั้นซะทีเดียวครับเพราะจากที่อ่านการ์ตูนมาหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเออมุมประมาณนี้วิวประมาณนี้ครับในตอนหน้าเนี่ยสุคุนะมันอาจจะหลบได้ก็ได้ครับฉากในตอนนี้แค่ทำให้เราเห็นเหมือนกับว่ายูจิจะแทงโดนครับแต่พอในตอนถัดไปเนี่ยสุดท้ายแล้วสุคุนะเนี่ยมันก็คงจะหลบได้อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นมุกที่เราเคยเห็นบ่อยๆกับการดูการ์ตูนกับการอ่านการ์ตูนครับเหมือนจะโจมตีโดนแล้วครับผมแต่ว่ามันเป็นการโจมตีวืดโจมตีว่าวครับศัตรูเนี่ยมันเคลื่อนที่หนีไปแล้วนั่นเองนะผมมองว่าซูนะเนี่ยยังไม่ตายจากการโจมตีครั้งนี้ครับเพราะว่ามันต้องแบบหนักหนาสาหัสอะไรมากกว่านี้นะกว่าที่จะสามารถโค่นล้มราชาคำสาปตัวนี้ได้ครับเพราะว่าฝ่ายนักอาคมฝ่ายโรงเรียนใส่เวทเนี่ยมันยังมีไพ่เด็ดอื่นๆอีกนะผมที่ยังออกโลงมาไม่ครบนะอ่ะเช่นมาคิเอยครับหรือแม้แต่ตัวยูตะครับยูตะจัดการเคจากคุเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องตามมาสมทบด้วยนั่นเองครับและไหนจะยังมีนางฟ้าอะไรอีกด้วยนะอ่ะมันก็ต้องมีการต่อสู้ที่มันดุเดือดเลือดพล่านทวีคูณขึ้นไปกว่านี้ด้วยนั่นเองอะนะรวมถึงตัวยูจิด้วยครับก็เรียกว่าสำหรับความสามารถของยูจิหรือว่ายูจิจะได้โชว์ของโชว์ความเป็นพระเอกที่แท้จริงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แฟนๆมหาเวทผนึกมารคาใจกันมานานแต่นานนะครับกับล่าสุดนี้สถานการณ์ก็มีความเป็นใจแล้วครับให้สุคุนะเนี่ยได้มีการเผชิญหน้ากับยูจิครับเพราะฉะนั้นตอนหน้าถ้าไม่ผิดพลาดประการใดเราก็คงจะได้เห็นสักทีแล้วครับว่าไอ้แขนปีศาจของยูจิเนี่ยไอ้แขนที่มันแปลกๆอันนี้เนี่ย มันมีความสามารถอะไรกันแน่ครับแล้วอาคมของยูจิที่เคยมีการเปิดปมไว้นานแล้วครับว่ายูจิที่เป็นภาชนะของซูกุนะนั้นนะครับมีโอกาสที่จะใช้อาคมแบบเดียวกับซูกุนะได้เนี่ยพลังอาคมของยูจินะครับผมถ้าเอามาต่อสู้กับซูกุนะเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนจะโชว์โหดโชว์เทพโชว์ตึงได้แค่ไหนครับเมื่อในตอนที่ยูจิมาต่อสู้กับซูกุนะตรงๆกันซะแบบนี้นะอ่ะตอนหน้าเราก็คงจะได้เห็นความสามารถใหม่ของยูจิกันสักทีนึงนั่นแหละครับพูดเสริมถึงเรื่องดาบเพชฌฆาตหน่อยครับตอนนี้เราจะเห็นว่าสุคุนะเองเนี่ยเรียกว่าไม่กล้าเสี่ยงนะผมที่จะยอมโดนดาบเพชฌฆาตทิ่มแทงใส่เขาครับเพราะเราก็จะเห็นว่าสุคุนะเนี่ยชิงตัดมือตัวเองก่อนครับเพื่อไม่ให้ดาบเพชฌฆาตนั้นสามารถฆ่าชีวิตเขาได้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าไอ้ดาบเพชฌฆาตอันนี้เนี่ยมันก็คงจะสามารถใช้ได้ผลกับสุคุนะจริงๆนั่นแหละครับผมถ้าสุคุนะโดนเข้าไปเนี่ยก็คงจะตายเหมือนกันนะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวสุคุนะเองเนี่ยเลือกที่จะไม่เสี่ยงยอมโดนดาบอันนี้ทิ่มแทงหรือว่าสัมผัสถึงตัวเขาได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับการใช้เจาะโลหิตลอบโจมตีใส่สุคุนะครับพอสุคุนะโดนโจมตีเข้าไปเนี่ยสุคุนะก็มองครับว่าเออไอการโจมตีอันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นพี่ชายของยูจิที่ลอบโจมตีมานั่นเองครับก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าสุคุนะเนี่ยโจมตีใส่โจโซอย่างหนักหน่วงเข้าไปแล้วใช่ไหมครับตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะครับว่าโจโซตายหรือไม่ตายนะครับแต่กับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับสุคุนะเองเนี่ยพูดเหมือนกับมีท่าทีมั่นใจครับว่าการโจมตีนี้เนี่ยมันก็คงเป็นฝีมือของพี่ชายยูจิแน่ๆครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าคาดการเดาเบื้องต้นว่าเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งครับว่าเออไอการโจมตีครั้งนั้นของสุคุนะที่โจมตีใส่โจโซครับมันคงยังไม่สามารถทำให้โจโซตายได้นั่นเองครับก็เลยทำให้โจโซเนี่ยมีการใช้เจาะโลหิตมาล่อโจมตีใส่สุคุนะนั่นเองครับแล้วก็อ้างอิงจากคำพูดสุคุนะด้วยครับว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนโจมตีโจโซไปในตอนก่อนหน้านี้ก็ตามทีครับแต่สุคุนะเองเนี่ยก็ยังคิดครับว่าไอคนที่ใช้เจาะโลหิตลอบโจมตีใส่สุคุนะเนี่ยมันคงไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากโจโซนั่นเองครับแปลว่าก่อนหน้านี้สุคุนะที่โจมตีใส่โจโซเนี่ยเขาก็คงมองครับว่าการโจมตีลักษณะนั้นของเขาเนี่ยครับมันยังคงไม่สามารถที่จะฆ่าชีวิตโจโซได้นั่นเองครับเบื้องต้นก็คิดว่าเป็นโจโซแล้วครับผมที่ยังไม่ตายแล้วก็ล่อโจมตีใส่สุคุนะครับแต่จะคิดเผื่อไว้อีกมุมหนึ่งก็ได้ครับว่าอาจจะเป็นฝีมือของโนริโทชิก็ได้ครับเพราะว่าโนริโทชิเองเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถใช้อาคมเลือดใช้ท่าเจาะโลหิตได้นะ เออไอเจ้าโนริโทชินี่ก็อาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็อาจจะมาช่วยร่วมต่อสู้อาจจะมาช่วยร่วมรบอะไรแบบนี้ก็ได้นะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เพจของเราครับขายของกับเขาแล้วด้วยจ้าบูเคมูฟอยนั่นเองนะอร่อยมากๆเลยครับอยากให้ทุกคนได้ซื้อไปลองกินดูนะครับรับรองติดใจแน่นอนครับอร่อยจริงนะถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าทักมาสั่งได้ที่ inbox หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะครับทุกคนถือว่าเป็นการสนับสนุนเพจเราอีกหนึ่งช่องทางนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ